ผมลองนึกเปรียบเทียบการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชากับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ทั้งสองสงครามมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือแสนยานุภาพหนึ่งประเทศที่เหนือกว่า และมีหนึ่งประเทศที่แสนยานุภาพด้อยกว่าชัดเจน กองทัพไทยมีความต้องการที่จะทำลายขีดความสามารถทางการทหารของกัมพูชาให้สิ้นสภาพไป พูดมันง่ายแต่ถ้ายึดและทำตามที่พูดไว้ ผมว่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สิบ ปี ทั้งสองประเทศจะติดหล่มในสงครามแบบเดียวกับสมรภูมิในยุโรปตะวันออก พอซัดอาวุธยาวใส่กันเสร็จแล้ว ทั้งสองประเทศก็จะขุดคูเลต ต่างฝ่ายต่างตรึงกำลังโดยใช้คูเลตเป็นที่กำบังในแนวหน้า ผมรับรองได้เลยถ้ายึดตามที่ท่านเสนาธิการพูดไว้ สงครามมันจะออกมาในลักษณะนี้แน่นอน และจะไม่มีใครยอมใครบนโต๊ะเจรจา ต่างฝ่ายต่างร่างเสนอแผนยุติสงคราม แล้วสุดท้ายจะถูกปัดตก คำว่าทำให้จบๆไปพูดได้แต่ทำได้ยาก